สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ <laughs> ซาซิมิกุ้งสด ก็จะเป็นประมาณกับคล้ายๆกับกุ้งแช่น้ำปลานั่นแหละค่ะ สิบ่ได้มีความแตกต่างอะไรกันขอโทษที่ใส่เสื้อ มันฮ้อนมันฮ้อน นี่เอาออกเลยค่ะ เฮ็ดจั่งใดนี่วะติ หืม คล้ายๆกับกุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า เลยจ้ะ สดๆเลยจ้ะสดๆเด้งๆกรอบๆเลยจ้ะ กินวาซาบิกับคัก กระเทียมโทน ของเรามีอย.เรียบร้อยนะคะมีอย.รับประกันเรียบร้อย เลิศ คัก เนี่ย คักแท้เด้ เลยเนี่ย ดินเดียวๆมาโหลด ใส่อีกบ่ เดะ ใส่เข้าไป ใส่ดี คัก กระเทียมโทนดอง สะระแหน่ ลองคอ มีแห้ง ตัดหัวค่ะ หัวมันเอาไปอบ นี่เนี่ย ถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะบอกเลยว่าคักกว่าแบบที่ไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา กระเทียมโทน ใหม่ๆสดๆออกจากบ่อ บ่ได้กินเมนูนี้โดนละ ก็เลยสิว่า ปอบมาเอง แจ้ ยาถ่ายพยาธิก็กินอยู่ดอก เขาให้กินแค่ ปีละ2 ครั้งแค่นั้นล่ะ เขาไม่ให้กินทุกวันเด้ ไส้จะขาดนะ อะไรก็มีพยาธิหมด บ่เถียง บ่เถียงจ้า เฮ้ยใส่ดูกระเทียมร่อนดอก เย็นๆแช่เย็นไว้ แซ่บกรอบ น้ำจิ้มเฮ็ดเองแล้วก็ใส่วาซาบิ วาซาบิแบบสดเลย แบบสดสิแพงกว่าแบบที่มันเป็นหลอด เข้ากันดี ส่งมาเห็นแท้เนาะ นำอย่างเดียวจ้ะ ตัวได้ดี <coughs> ก็จะมีเสียงอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเนาะ สิมีน้องแฝดอยู่ข้างๆบ้าน ความเป็นตาซังคันแข้ว หยอกกันคุมื้อ เนื้อใสๆนี่เด้งๆเลยเนี่ย เออ แม่
ยามันดอกธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติล่ะ ในการอยู่ร่วมกัน ตัวเท่านี้แล้วพอดี ถ้าเผาน่ะอาจจะเล็กไป แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยพอดีแซ่บ ห้ามกินสุกๆดิบๆ ถ้าจะกินกินดิบไปเลย เขาว่า รู้จักอยู่บ่ มันค่อยตายไวคือเขาว่า โลกปัจจุบัน อิหยังก็ตายไวหมด กินแบบนี้ก็ใช่ ใช้ชีวิตแบบประมาท เขาเอิ้นนะ ไม่ว่าตัวเองนะ ไม่ว่าไม่เข้าข้างตัวเอง มันเป็นการใช้ชีวิตแบบประมาท ยอมรับค่ะ บ่เข้าข้างเจ้าของ แต่หนึ่ง คุณหลีกเลี่ยงก็ได้ คุณหลีกเลี่ยงก็ได้ คุณบ่กินก็ได้เนี่ย จั่งซี้เขาว่านะ ถึงฉันบ่กินในจอ นอกจอฉันก็กินคือเก่า เธอ เข้าใจบ่ ฉันบ่ได้เป็นแบบว่า อันนั้น ถึงฉันบ่ได้กินในจอ นอกจอฉันก็กินคือเก่า บ่มีมายา สินค้าดีมีคุณภาพก็ต้องมีอย.ล่ะ ธรรมดา กว่าสิผ่านอย.ก็แม่นบาทสองบาท มันเป็นธรรมดาเดะค่ะ ต้องเข้าใจกัน เดือดเดือด แกะง่าย เนื้อเด้ง บอกแต่ไม่ใช่แนะนำให้กิน แต่สำหรับคนที่กินกุ้งแช่น้ำปลาอยู่แล้ว จะบอกเลยว่าแบบนี้คักกว่า แบบที่ดิ้นเดี่ยวๆเดี่ยวๆน่ะคักกว่า เพราะมันสด เลิศ ลองน้ำ น้ำแดงในใจพี่ น้ำแดงในใจพี่ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ